โอ้สีชุดใหม่น่าใช้จัง
ใช่พ่อฉันเพิ่งซื้อมาให้เมื่อวานน่ะ
ดีจังเลยอยากได้อะไรที่บ้านก็ซื้อมาให้ทันที ของฉันนะกว่าจะได้ของอะไรมาใช้ต้องรอใช้อันเก่าไปก่อน
เหอะน่าเอาของฉันไปใช้ก่อนแบ่งกัน
ขอบคุณ โหสีสวยมากเลยอะอยากได้บ้างจัง
โอ๊ยฉันหิวข้าวแล้วอะเมื่อเช้ายังไม่ได้ทานอะไรมาเลยทำไมสองคนนั้นถึงมาช้าจัง
จะไปกินข้าวก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันป้อนต่อเอง
เอางั้นเหรอ
อืมไปเถอะฉันยังไม่หิว
งั้นฝากด้วยนะ
จะว่าไปตังสหกรณ์ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อย่านะ
ถ้าหยิบมาสักสี่ห้าใบก็ไม่เป็นไรหรอก เธออยากได้สีใหม่อยู่ไม่ใช่หรอ
แต่นั่นคือการขโมยนะ
ขายไปเหนื่อยๆก็น่าจะหักค่าแรงได้แหละ
แต่นั่นเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะเอาเงินส่วนรวมไปใช้ส่วนตัวบาปหนักเลยนะ
เหอะน่าหลับหูหลับตาเอาไปเหอะไม่มีใครเห็นหรอกแลกกับได้สีชุดใหม่มาคุ้มอยู่นะ
ครูคะลิซ่ากำลังจะขโมยเงินในสหกรณ์ค่ะ
ใจเย็นๆนะเดียเธอรู้ได้ยังไงว่าเขากำลังจะขโมยเงิน
ก็หนูเห็นเขากำลังถือเงินอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ครูตรวจสอบเองนะคะขอบใจหนูมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ไหนครูขอต้นค้นตัวหนูแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคไหนครูขอเงินที่ขายวันนี้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะครู
โอเค บัญชีด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
สีมันไม่ค่อยติดเลยอ่ะ
เธอเอาสีฉันไปใช้ก่อนก็ได้
โห สีชุดใหม่ ได้มายังไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าเธอขโมยตังสากลไปซื้อน่ะ
ฮะ เธอเห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ย
ฉันรู้หรอกนะฉันแค่หยอกเล่น ฉันแค่เคยได้ยินนาดิยะห์พูดว่า เธอแอบขโมยตังสากลไปน่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นฉันคิดว่าน่าจะเกิดความเข้าใจผิดกันนะ ฉันจะไม่ให้ความละโมบมาครอบงำจิตใจของฉัน Strong ฉันจะอดทนทยอยเก็บตังค์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ
อืมรายได้วันนี้ก็ปกติดีเงินไม่ได้หายไปไหน
มีอะไรหรือเปล่าคะครู
อ้าวเปล่าเปล่าหนูไปได้แล้วค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่ตกลงเธอได้สีชุดใหม่มายังไงเนี่ย
ฉันก็อาศัยความอดทน มานะ พยายาม ออมเงินหยอดกระปุกวันละนิดวันละหน่อย จนได้ของที่ต้องการมา
มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ
ระบายสีเถอะ
จิตใจที่แน่วแน่และเข้มแข็ง จะสามารถขจัดความละโมบโลภมาก ที่มีอยู่ภายในจิตใจให้หมดลงได้